เรามาดูรถแข่งกันหน่อยนะครับ หลังจากไปแข่ง Asia Cross Country มาว่ามีอะไรบุบสลายไปบ้างนะครับคันนี้ก่อนไปแข่งก็ทำสีมาใหม่สวยๆเลย ถ้ารอบคันก็เรียกว่าตาเสรีเล่นยุบไปเกือบทั้งคันนะครับ นี่ไล่ไล่ตามมาเลย เกือบทั้งคันนะครับ ไฟท้ายนี่ใช้ไปแล้วสองคู่นะครับ นี่ตูดก็ยุบ ยุบหมดนะครับ ไฟท้ายนี่ก็เพิ่งเปลี่ยน นี่ฝั่งนี้ก็ยุบ บังโคลนครับ เรียบร้อย กระจุยกระจายทั้งหมด กระจกมองข้างโดนไปสองคู่นะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเข้ามาใหม่ แก้มขวา กระจุยเต็มๆนะครับ ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์มาดูว่ามีอะไรเสียหายไหม เครื่องยนต์ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ คันนี้ได้รับการ modify ตัวปั๊มหัวฉีดเทอร์โบนะครับ จากนจิตนะครับ ไทยจิตดีเซลนะครับสำหรับคันนี้เรียกว่าอึดมาก อึดจริง ๆ เครื่องยนต์อึดมาก เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเลย มีปัญหา body ช่วงล่างกินอะไรไปบ้าง ช่วงล่างก็มีเปลี่ยนลูกหมาก ปลาย rack ไปประมาณ สองสาม ชุด แล้วก็เกียร์ สาม ลูกนะครับคลัตช์สองชุด ยางนะครับ ยาง ARIVO ยางพวกนี้จำเป็นนะครับที่จะต้องเปลี่ยน เราแข่งขันประมาณ เจ็ด วันเราใช้ยางไปทั้งหมด สิบสอง เส้นนะครับแม็ก สองชุดนะครับ ประมาณนี้ภายในก็โอเคอยู่ไม่มีอะไรเสียหาย มีปัญหาเรื่องตัว twin นะครับ twin tip บอกระยะไม่ตรง นะครับทำให้เราเสียเวลาในการแข่งขันไปพอสมควรอ๋อมีสายเบรกด้วยขาดนะครับ เรื่องของโช้คอัพ Profender นะครับ น้อง search ดูได้เลยว่าเราใช้โช้คอัพแค่ชุดเดียวไม่มีการเปลี่ยนโช้คสำรองนะครับ โช้คก็จะไม่มีการแตกรั่วซึมนะครับ ไม่มีการแตกรั่วซึมเลยสำหรับ Profender ที่ใช้มาชุดนี้ถือว่าโอเคนะครับ feeling ก็ได้รับการปรับจูนนะครับโช้คก็เป็นโช้ครถบ้านที่ที่เอาใส่ในรถของลูกค้านี่แหละครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับจูนเซตวาล์วนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็คือโช้ครถบ้านนะครับ จุดที่เสียหายทั้งหมดที่เราจดรวบรวมเอาไว้ มันจะเป็นการบ้านให้เราในการแก้ไขปรับปรุงรถทั้งหมด เพื่อไปสู้ศึก Asia Cross Country ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นงานครบรอบ สามสิบ ปีของ Asia Cross Country ด้วย ยังไงไม่ยอมอยู่แล้วครับ Weedboom Rayong by Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ ครับ